เป็นคนที่อยู่แถวตลาดพลูพื้นเพเป็นคนตลาดพลูอยู่แล้วนะคะและได้มากราบหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อพระนอนนะคะ ซึ่งท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลย ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ นะคะ สุขภาพคือแบบสุขภาพไม่ค่อยดีเบาหวานแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ พอมากราบท่านเนี่ยจะรู้สึกเลยค่ะว่าจะนอนหลับสบายสบายจริง ๆ แบบว่าจะรู้สึกได้เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานนะคะ มาขอพรท่านได้เลย นะแล้วก็หลวงพ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วหลวงพ่ออยู่ที่นี่มานานแล้วนะคะ ประทับอยู่ที่นี่มานานแล้ว คนตลาดพลูอ่ะจะรู้จักท่าน แล้วก็ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่อยู่ตลาดพลูมาตั้งแต่เล็ก ๆ เลยนะคะ จะมากราบท่านบ่อยมาก เชิญชวนนะคะ ทุกคนที่มาหรือ ใครก็ได้ที่อยู่ที่ไม่คนตลาดพลูตลาดพลูเดี๋ยวนี้เดินทางมาง่ายนะคะ รถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ ลงสถานีตลาดพลูแล้วก็เดินย้อนขึ้นมานิดเดียวค่ะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ก็จะถึงวัดราชคฤห์หรือชาวบ้านแถวนี้จะเรียกวัดมอญ นะคะ สามารถมาได้นะคะ แล้วเราก็จะมีการทำบุญ มีมาทำสังฆทานนะคะ มากราบหลวงพ่อนะคะ แล้ววัดเนี่ยเป็นวัดโบราณด้วย ถึงเวลาก็จะมีบวชปฏิบัติธรรม เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ